ไลน์บอก
ฮิวฮิวฮิว
เฮ้ยมีโปรเทคนี่ว่าเฮีย
ไอ้มีไอ้คนยิงไม่ใส่ครับ คนยิงไม่ใส่ครับ
คนยิงไม่ใส่ด้วย
กูไอ้คนข้างหลังไม่ได้ใส่นะคนข้างหลังไม่ได้ใส่นะ
มีหลักฐานด้วย
แล้วทำไมใส่ไม่ใส่ทั้งแก๊งอ่ะ
ไปใส่ให้ไว
หลักฐานกิจกรรมก็ใช้เป็นในนั้นได้
เลยเนาะ
เฮ้ยทำไมไม่ใส่ทุกคนเล่าเฮ้ย
เออ
เตะครับพี่ชาร์กพี่
เมื่อวานวานเรียกแค่แบบว่าให้มันจบแค่ตรงนั้นก็แค่สอง เอ็ม เองนะ
เหมือนออส
มันไม่จ่าย
เหมือนน้องเขา
ไปควายซับถ่ายเงินไม่เงียบนี่หว่า
ไม่
จะอมเงินแก๊งปะเนี่ยไอ้เหี้ยถ่ายเงียบเลยถ้าได้นี่หว่ารูปหนวดเดี๋ยวกูดูทรงละ
เสียนาโนนะบอส
feel แบบได้สองล้านแล้วแบบเรื่องไม่ถึงหูบอสหวัดเงียบกำหมกนี่หว่าสองล้านไม่ให้ก็ยี่สิบไป
ที่มึงขำนี่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
เรื่องจริง
เออสองล้านไม่จ่ายก็ยี่สิบไป
ก็นั่นไงก็บอกแล้ว
ตอนไหนอ่ะ
มันถึง
เท่าไหร่นะเฮีย
ยี่สิบ
โอ้เฮียยี่สิบไม่ไหวหรอก
ก็ตีไปหน้าสภาไปหน้าสภาเลยเสียเวลาไปงานไว้ด้วยงานเร่งไปหน้าสภาเลย
ได้ห้า
ยี่สิบเอ็มเอาไงเอาเร็วเร็วเร็ว
บอสผมว่า
เอางี้เฮียถ้าเฮียตีกับผมอ่ะสุดท้ายอ่ะเฮียผมก็ต้องเปลืองของทั้งคู่ถูกไหม
โอ้ย
แล้วเฮียได้เงินเดือนพันห้า M
ไม่เปลืองไม่เปลืองกูไม่กดของกูเล่นกับมึงโง่ๆมงๆอ่ะมึงก็อุ้มกูสิเอา
ไม่ผมไม่
จะเปลืองอะไรอ่ะ
สุดท้ายอ่ะสักสาม M ได้ไหมเฮียแก๊งผมก็แย่ใช่ไหม
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานกูเรียกแค่สอง M เองนะมึง
ไม่แต่เมื่อวานผมไม่รู้ไง
แต่กูบอกให้ไปตามน้องไงกูบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอหน้าสภานะถ้างั้นอ่ะ
ยี่สิบไปจบจบไปเร็วๆ
โอ้โห
อย่าคิดเยอะ
ไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวอะไรมึงเล่นมึงเสียเยอะกว่านะกูบอกแล้วกูไม่ให้มึงจบเลยนะกูได้ตีมึงรอบเนี้ยกูเอายาวเลยนะลองดูก็ได้นะไม่เชื่อ
โดนที่เป็นเอกต่อนะ
กูไม่ให้มึงจบเดี๋ยวกูตีมึงลูบอยู่อย่างนั้นอ่ะเอาคิดเอาแล้วกัน
โอ้เฮียก็ทำผมเกิน
ทรมานแค่ไหนฮะมึงเห็นดีมเฮดโดนมาล่ะ
ไม่หรอกเฮียยี่สิบมันก็มีไม่ถึงตอนเนี้ยแก๊งผมก็เพิ่งทุ่มของหมดตัวไปถูกไหมล่ะ
เอาเท่าไหร่ละลองตอบมาลองตอบ
ตอนนี้มันโอ้โหเฮียผมยังไม่ได้ส่งเลยแก๊งกันเพิ่มเลย
แก๊งมึงเพิ่งบิดทเวนตี้จีไปร้อยกว่า M
เออแล้วที่บิดกูไปสิบสาม M อ่ะ
บิดใครครับเฮียบิด
ก็แก๊งมึงอ่ะ
แก๊งมึงไง
บิดสุด
บิดอะไรมึงยังไม่จ่ายเลย
แล้วหรือเปล่าว่าอันนั้นมัน
แล้วมึงบอกว่า
เอาเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่ากูกูไม่เอาสักบาทเลยมึงเอาเงินที่บิดคนอื่นเขาไปคืนได้ปะทุกบาทเลยอะทำได้ไหมกูไม่เอามึงสักบาท
ไม่เฮียผมก็บอกไปแล้วว่าใน part ตรงนั้นอ่ะผมคุยกันไปแล้วว่าสุดท้าย part ตรงนั้นมันคือของน้องคนนั้นไงถูกไหม
ไม่แต่ชื่อโฮป
ไปยุ่งไง
แก๊งมึง
แล้วมันอยู่ในแก๊งมึงไหมตอนนี้
ไอยูเฮีย
แต่ตอนมันเปิดรับมันเปิดรับบอกว่าโตโฮป
ไม่แต่ตอนสุดท้ายอันนั้นผมก็เคลียร์กับประชาชนคนนั้น
มันตั้งชื่อว่าโฮปเป็ดโฮปเป็ดอะไรไม่รู้อะ
ผมก็บอกไปแล้วว่าถ้ายังไงก็ไปตามกับนี่เอาผม
มันออกแก๊งมาหมดแล้วป่ะไอตัวบิดมันมีกี่ตัวแก๊งในแก๊งมึงอะ
คนเดียวเฮีย
ใช่กูได้ยินมาสามสี่คนเลยปะตัวบิดบิดอะ
นี่สามสี่คนไหนเฮีย
มันออกแก๊งมายังอะ
ออกไปแล้วเฮีย
ใช่ป่าวะ
เขาบอกอยู่แล้วตอนนี้ตอนนี้
จริงปะที่มันพูดจริงปะ
รถแกงแกงรถ tier ละบอสมันเหลือมันเหลือ tier สองละบอส
ไม่ที่บิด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 นี่มีไอ้ไอ้คนนั้นคนเดียวป่ะที่เรื่องบิดอ่ะ
อันนี้ไม่ชัวร์
บอสถ้าถ้าถ้าโพสน่าจะมาครึ่งประเทศครับ
อืมมาโพสเลย
หรือหรือหรือถ้าเฮียลอง recheck ดูมันมีอยู่คนเดียวเฮียมันจะแบบไอ้นี่เลย
สรุปคนที่บิดมีคนเดียวถูกไหมถูกไหม
ครับเฮียใช่ครับเฮีย
เฮ้ยพวกมึงก็คัดคัดกรองให้กูหน่อยดิไอ้ที่ยืนเออเป็นใบอมอะไรกันอยู่วะ
ไม่น่าใช่นะเพราะมันมันตั้งว่าชื่อโฮบอะสุดท้ายคนในแก๊งมันก็น่ามีแบบรับรู้ด้วย
น้อง
ไม่ไม่ไม่สุดท้ายกู
ไม่รู้เห็น
กูฟังกูฟังเป็นชื่อแก๊ง
กูแค่อยากรู้ว่ามีกี่คนที่มันทำอย่างเงี้ยในแก๊งมึงอ่ะกูไม่อยากให้คนดี
ๆเฮียมันมันออกไปแล้วเฮีย
อุ้ย
เอาก่อนนะเนี่ย
อืมอืม
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยคิดจะห้ามถูกไหมล่ะ
เอาเอาได้แบ่งต่างกัน
ที่ไปบิดที่ไปบิด
นี่กูไม่อยากให้คนดีๆในแก๊งมึงซวยนะกูพูดตรงเลย
บิดพวกรถอะไรคือไงเฮีย
รถไฟฟ้าใครบิดอ่ะ
ไอ้ที่ไปหลอกขายรถไฟฟ้าเขาแต่กิฟน้ำมันให้เขาอะยังอยู่ไหมตอนนั้น
ยุคนั้นแล้วนะเฮีย
มึงอยู่ครับมึงพูดมาเหอะมึงเป็นไร
มันคนทำมันก็ออกไปแล้วเฮียตอนนั้นไอ้บีมนะมันก็ไม่เชิงบิดนะมันก็คือขายจะซื้อขายปกตินะถูกไหมสุดท้ายมันก็คือเหลี่ยมตอนนั้นหรือเปล่าครับเฮีย
ออกไปแล้ว
ตรงนะ
หรือเหลี่ยมเออหรือเหลี่ยม
มันมันก็ไม่อยู่แก๊งกันแล้วเฮีย
มีสองนะมีสองนะตอนแรกบอกมึงบอกกูหนึ่งนะมีมีสองนะ
ไม่ใช่อ่ะโอ้โหเฮียอันนั้นมันเรื่องอะไรตอนนั้นมันก็ไม่ได้เชิงบิดนะเฮียมันไม่ใช่แบบโอนมาแล้วแบบไม่จ่าย
ไม่มึงเอามึงมึงมึงคิดมัน make sense จริงหรอ
มันเหลี่ยมไอ้เหี้ย
มึงมองมึงมองยังไงไม่ดูเลศวะไอ้เหี้ยอย่าพูดให้ตัวเองดูดีหน่อยเถอะวะไอ้สัตว์
ไอ้บอสอย่าไปด่าน้อง
ผมไม่ได้มองผมก็ไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีเฮีย
น้องมันไม่ได้ทำ
ผิดก็ว่าไปตามผิดเฮียถูกก็ว่าไปตามถูกผมไม่ได้แบบว่าผิดแล้วจะบอกว่าตัวเองถูกมันมันไม่มี
เนี่ยมึงพยายามทำอยู่เมื่อกี้เนี้ย
มีไหมมีไหมสองสองนี่เหรอมีปะ
แตกไม่แตกไม่น่าเลยหัวเขียวไอ้หัวเขียวชื่ออะไรวะโห
นะครับ
ไอ้น้องหัวเขียว
น้องมันชื่อไปน้องมันไอ้นี่มาเพิ่งมา
จะมีอีกไหมเนี่ยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจะมีให้กูได้ยินอีกไหม
มีครับเฮีย
ที่เบอร์เปลี่ยนไป
ตัวทำออกไปแล้วด้วยเจริญจริงๆว่ะ
เอางี้ถ้ามีอีกกูกระทืบมึงได้ปะเรื่องบิดเนี่ย
เหรอเฮียได้เฮียผมรับปากให้ได้
เอองั้นเดี๋ยวไปคุยสภากูอะ
ไม่มันไม่ได้แล้ววะเราล่างกฎไปแล้วไอ้เหี้ยพวกต่ำต้อยพวกนี้ไม่รู้เรื่องหรอก
อุ้ย
บอสใช้คอมวินโดอะไรบอส
กระสุนนัดสุดท้ายแรง
อะไรครับฟังไม่รู้เรื่องเลยคุณเอ้ยแชทฝัดให้ทีอะไรวะโดเนทมาว่าไงนะ อะไรอะไรกระสุนบอสบอสนะ ฟังไม่ทันว่ะ
ยืนยันนะมึงไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่ถึงอะไรครับไม่รู้เรื่อง
เรื่องบิดเนี่ยไม่ชื่ออะไรเนี่ย
ใช้ Windows อะไรอ๋อ
ผมบอกเลยว่าผมบอกนะตั้งแต่ที่คุยกับพี่กอฟมานะว่าแบบหน้าสภาแล้วว่าแบบ
Windows สิบ ครับ พี่ใช้ Windows สิบครับอย่าอย่าหาไปใช้สิบเอ็ดนะน้อง
เรื่องบิดมันไม่ได้มีแก๊งเข้ามาเป็นส่วนร่วมอยู่แล้วอะ
มัน Windows สิบเฟรมเยอะกว่ามั้งถ้า FiveM อ่ะ
แล้วมึงไม่คิดจะห้ามคนในแก๊งเลยเหรอ
สิบเอ็ดมันมันยังใหม่อยู่อ่ะต้องรอต้องรอก่อน
สุดท้ายผมผมพูดมันก็ได้แค่เตือนไงถูกไหม
ไม่เดี๋ยวมันเอาชื่อแก๊งไปโพสต์นะ
แล้วไอ้รับแทงเดิมพันนี่ไอ้ตัวเดียวกันปะ
แล้วก็นั่นแหละคนนั้นแหละเฮีย
ส่วนใหญ่คนนั้นแหละครับ ที่แบบว่าชอบรับแทงพันเติมอะไรนั่นนี่เยอะแยะไปหมด ตั้งชื่อว่าโฮปเบ็ดแล้วก็เบอร์มัน
มึงจะบอกว่าสุดท้ายได้แค่เตือนไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่โพสต์อ่ะใช้ชื่อแก๊งมึง อย่างนี้ใครทำก็ได้ดิใช่ไหม
ไม่แล้วตัวทำนี่อยู่ระดับไหนของแก๊งมึงวะ ตัวใหญ่ไหม
ไม่ได้ขนาดนั้นนะเฮียไม่ได้แบบ เล็กตัวเล็กๆอะเฮีย
แล้วทำไมถึงห้ามไม่ได้วะมันบิดตั้งหลายรอบ หรือรับรับส่วนจากมันด้วยเหรอ
ใช่นะครับ
มันบิดไปตั้งหลายรอบ
ไม่ผมพูดอะผมผมพูดตามตรงนะอย่าง อย่างรอบแรกเท่าที่ได้ยินมานะไอ้รอบของอะไรทเวนตี้จี มันหรือว่ารอบไหนที่มันเป็นเรื่องแทงอะไรเงี้ยสุดท้ายมันผมไม่ได้ไปนั่งยุ่งส่วนมันคือการแทงของส่วนตัวไง อย่างรอบรอบรอบก่อนมันก็เป็นไม่ได้แบบเปิดโต๊ะหรือว่าอะไรมันไม่ได้เปิดเอง รอบหลังๆก็แค่เตือนเตือนตามปกติครับ
ถ้าเอามาเล่น FiveM อ่ะไปหา Windows Ghost นะครับ Windows ไปหา
แล้วน้องมันก็พักไปแล้วด้วยผมก็ได้ได้แค่นั้นอะ
ซื้อตามร้านของพวกที่มันทำอ่ะ ร้านในไฟฟอร์มั้งร้านใครไม่รู้อ่ะที่มันรับลง Windows Windows Ghost อะ
บ้านโฮป
เฟรมลั่น Windows Ghost ไปเลยน้องถ้าเล่น FiveM อ่ะนะแต่ถ้าไม่เล่น FiveM ไม่ได้ซีเรียสก็ไม่ต้อง
คือมึงจะบอกว่าต่อให้มึงจะต่อให้มันจะเอาไปตั้งเป็นชื่อโฮปไปเปิดก็คือมึงก็ทำอะไรไม่ได้เงี้ยหรอ
ไม่ใช่เฮียเอ่อถ้าถ้าผมพูดใช่ไหมว่าตอนแรกอะตอนแรกมันก็ตั้งมันก็เปิดโต๊ะปกติเฮียมันไม่ได้ยังไม่ได้บิดใครนะตอนเปิดโต๊ะอะ มันนึกว่ามาบิดตอนหลังแล้วมันก็ออกไปเลยอะเฮีย get ไหมน้องมันก็พักไปเลยไง
ออกมันต้องมีคนยืนยันไอ้เหี้ยมึงจะพูดอะไรตรงๆใครยืนยันให้มันออกอ่ะ
อ่าเฮียน้องเอาไม่พี่ไม่พี่ชายพี่ก็ต้อง get ก่อนว่าน้องไม่ได้มาเลยอะเก็บไว้ก็ทำอะไรไม่ได้อะถูกไหมครับ
สรุปมันออกหรือมึงเอามันออก
ไม่ผมก็ต้องเอามันออกเลยเปล่าเฮียมันไม่มาเฮียมันไม่มาไม่เล่นไม่อะไรเลยอะ ถูกไหมครับเพราะสุดท้ายมันก็เป็นสล็อตตายอะ
พูดไม่ค่อยตรงกันเลยมึงเนี่ย
ไอ้กล้วยมึงเคยอยู่นี่บอกหน่อยดิเป็นไงวะกล้วย
ไอ้บีมทำมาร้อยเฟรม แต่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเฟรมขนาด
ที่มึงเคยอยู่นี่มันได้ห้ามจริงปะ
ทั่วไปเนี่ยก็ได้หมด ต่างกัน
ไม่ห้ามกูไม่รู้อ่ะ
เอา
เขาไม่ได้กูไม่ได้ยุ่งนะเรื่องนี้
มันเพื่อปกป้องเหรอ
ไม่ใช่
เออมึงรับปากกันนะถ้าไม่มีอ่ะเรื่องบิดอ่ะแก๊ง
ได้ได้ครับเฮียรับปากให้ครับเฮีย
มีคือโดนกระทืบนะ
ได้ครับได้
มันไม่มีอยู่แล้วไอ้บอสเดี๋ยวมันก็ทำไม่ได้แล้วไม่ใช่หรอ
ทำได้ สาม เอ็ม ไง สาม เอ็ม มันก็ทำได้อยู่ดิ
ไม่เอาอีกเหรอ
อืม
อ๋อเป๊ะเลยอะเลขกลมๆป่ะเลขกลมๆอ่า
ขึ้นชื่อ สาม เอ็ม แล้วสิบคนนะ สามสิบ เอ็ม แล้ว
สองศูนย์สี่หนึ่ง
อย่าไปดูน้องมันมากเลยน้องมัน ไม่รู้เรื่องหรอกคนทำมันมีไม่กี่คนเอง
เอาเรื่องเนี้ยเรื่องล่าสุดนี้มาคุย
เออเนี่ย สรุปไง บอสบอสเรียกยี่สิบเนี่ยเอา
เออยี่สิบยังไง
เมื่อวานสองก็ไม่เอา
สองเอ็มไม่จ่ายเองอะ
ไอ้เฮียน้องมันก็ถ้าให้น้องมาเล่าน้องไม่มีตังค์เฮียแล้วแบบน้องมาบอกทีหลังเงี้ย
ไม่บอกให้ยืมได้บอกไปยืมมาก่อนกูให้เวลามันแล้ว
ติดได้ ผ่อนได้
ถ้ายี่สิบผมก็จ่ายไม่ไหวหรอกเฮียมันผมโดนพวกนี้ผมล้มหนักอะดิเฮียมันมันทำอะไรยากอะ เงินก๊อกท้ายแก๊งมันก็ควักออกมาใช้แล้วไงเฮียมันทำอะไรยากแล้วอะตอนเนี้ย
มึงมีตังค์เท่าไหร่วะ
ไม่ได้ส่ง ไอ้นะครับเฮีย
มึงมีตังค์เท่าไหร่
โอ้ยตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบเลยเฮียเพิ่งควักออกมาไอ้นี่เอง
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
อะไรนะเฮีย
มีเท่าไหร่
ถามให้
ไม่เงินมึงอะตอนเนี้ยไปไหน
อันผมเหรอ
เนี่ยอืม
มีอยู่ร้านเดียวเองเฮียเนี่ยร้านร้านสามแสน
มึงไม่คิดจะประมูลกันเลยเหรอวะแกมึงอะ
โอ้เฮียผมแล้วตอนแรกมันก็มีคิดเฮียสุดท้ายมันผ่าน story มาผมเล่นกันสามสี่ story ติดอะ มันมันมันก็มันมันก็หมดเลยเฮีย
สรุป ยี่สิบ เอ็ม เนี่ยถ้าเอาไหวเท่าไหร่ต่อมาต่อราคามา
สักสี่ได้ไหมเฮีย
เฮ้ยมึงต่อเยอะไว้ว่าเอา
สุดท้ายผมก็มันมันก็มีเท่านี้เฮียมันก็มันก็มีให้เฮียได้เท่านี้
ยี่สิบเฮียมึงต่อกูเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เอาผมผมก็พูดตรงๆว่าผมมีให้เฮียเท่านี้ไง ผมก็คุยตามตรงว่าแบบมีมีผมก็มีให้เท่านี้
ผมเปิดผมเปิด
ถ้ายื่นเรื่องมันตีได้วันไหนมันเลือกวันได้ปะวะเรายื่นเรื่องสภา
ยื่นไว้ก่อนได้ปะ
ใช่ครับยื่นก่อนแล้วก็อยู่ที่คุยกัน
มันยื่นได้กี่วันวะ
ถ้าของ สามสามวันปะ ถ้าไม่ผิดอะ แล้วรู้ตัวเองไม่พร้อมเลยไปตีทีมเล็กทำไมอะ รอบที่แล้ว ถ้าของไม่มีจริงๆอะ
พลาดเปล่า
มันมีพี่แต่มันอีฟ ไม่ให้หรอก
สอดใจมาสอดใจมา
มีมันหมก
มันมีอยู่แล้ว
สรุปไม่จ่ายเนาะยี่สิบเอ็มมันกูจะได้ไปยื่นเรื่องสภาไปก่อน แล้วค่อยเลือกวันตี
ผมก็มีเท่านี้เฮียผมมีไม่ถึงยี่สิบบาทตอนเนี้ยผมพูดตามตรงอ่ะ
อ่าโอเค
แต่แบบพี่คิดว่าผมหมกผมก็ไม่รู้จะพูดไงนะแบบ เฮียก็เห็นอยู่ว่าผมเล่น story แบบเล่นติดติดกันอ่ะเช่ารถคันหนึ่งก็สามแสนห้าแล้วนะ สามสิบคนมันเป็นเงินแก๊งออกมันก็โหมันก็ แค่ค่าเช่ารถมันก็โดนกันหนักแล้วว่ะเฮีย
ไม่มึงไปเอามาคนละล้านมันก็มีครบแล้วนะแก๊งมึงตอนนี้ยี่สิบห้าสล็อตอะ
โอ้เฮียเล่น story กันเป็นอาทิตย์ติดทุกวันนี้คน on มันยังไม่ขึ้นเลยเฮีย น้องมันยังไม่ได้ฟาร์มกันเลยเฮีย
ราคาอยู่ลูกไหนวะ
อันเนี้ยบอสกูให้ต่อแต่ว่ามึงต่อตามไปมึงก็ เอาขึ้นมาอีกดิ
ลองลองลองเสนอมาที่มันไม่น่าเกลียดอะ สีมัน น่าเกลียดไหม
มึงต่อแปดสิบเปอร์เซ็นต์เฮียใครเขาจะให้
ไม่หรอกเฮียก็ที่ผมผมนั่งคำนวณอ่ะมันมันก็คือจากสมมติว่าเฮียตีกับผมใช่ไหม อย่างน้อยเฮียเฮียเสียต่ำๆก็ M หนึ่งอะเสียน้อยสุดใช่ไหม
ไม่
ถ้าทางแก๊งผมก็ M หนึ่ง อะผมก็รู้ว่าเฮียเสียได้อยู่แล้ว
เฮียไม่ซีเรียสหรอก
มีแต่มึงอะเสียตอนนี้
เก่งมึงเก็บของก็เยอะนี่ เอาไปไหนหมดวะ เก็บเยอะชิบหาย
ผมเล่นกี่ที่ติดแล้วอะเฮียมันมันมันของ
โอ้แต่เก่งมึงเก็บของเยอะมาก
ไม่นึกภาพพวกกูเหรอพวกกูก็เคยเล่นสี่ห้าลี่ติดพวกกูยังไหวเลย
เออตอนพวกมึงลุมกูกันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ภาพจำมันบอกอยู่นะเว้ยที่พวกกูไปหา MKK มึงจู่ๆก็มายิงพวกกูอะ
มึงเล่นมึงก็เสียประมาณสิบยี่สิบอยู่แล้วนะ แถมเหนื่อยด้วย
อันนี้มึงจะเอาเวลาไปฟาร์มอะ
แก๊งแก๊งแตกด้วยนะโดนโดนเยอะนี่ช่วงนี้
ถ้าแกงมาแต่ทำเหมือนรอบที่แล้วปะเข้ามาแล้วก็เลื้อน
ไอ้นาย
เอาจำได้ทำไม
อ่ะนั่นแหละกูก็ ต่อมาดิ
อ๋อหาอะไรทำดีกว่า
สี่ เอ็ม ต่ำไปมันต่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มัน
มันมันก็ได้อยู่แค่สี่ห้า เอ็ม เท่านั้นแหละเฮียมันมากกว่านี้มันก็ไม่ไม่มีการจ่ายกันหรอกเฮีย
มันก็แค่
ฟาร์มมันยังไม่ได้ฟาร์มเลย
ต้องมี สิบ เอ็ม แล้ว
เอารถมาก็ได้รถทั้งแก๊งมาเอามาให้หมดอ่ะ มีคันอ่ะสามสิบคันถึงปะ
อันนี้อันนี้
รถอะไรครับเฮีย
จ่ายมาเป็นรถก็ได้ให้มันถึงยี่สิบอ่ะยี่สิบเอ็มอ่ะ
เอารถมาค้ำก่อน
ไม่ได้หรอกเฮียรถมันไม่ได้นี่ดิเฮีย
รถตัวทองมาค้ำก่อนมามึงค่อย
คือมึงไม่ให้แหละง่ายๆไม่ต้องพูดเยอะหรอกใช่ไหม
ก็ถ้าเป็นรถผมก็ให้ไม่ได้เฮีย
คนเราถ้ามันจะจ่ายดิ้นทุกทางแหละ
ลั่นเลยบอส
คือมันไม่ให้หรอก
สุดท้ายสุดท้ายผมก็คำนวณจากไอ้นี่ที่มันเป็นไงเฮียแต่ story ที่มันมันก็ ห้า เอ็ม มาเฮีย
มึงคิดว่ามึงมึงเสียแค่ ห้า เอ็ม อ่ะ
เสียกว่านั้นเราทำเล่นอ่ะไปไปเรื่องสภาเถอะ มึงคิดว่าเราไม่กล้าเล่นมั้ง ไป รถ
ผมไม่ได้คิดหรอกว่าเฮียไม่กล้า
ไม่เดี๋ยวไปปลดโพสไม่ไม่เดี๋ยวไปปลด protect ไว้ก่อนมันโดนทีเป็นเอกกระทืบต่อแน่
มึงคิดว่าเราแบบไม่อยากตีไม่อยากยื่นเรื่องไว้รอหลังมึงก็ทืบมันจบ